ที่ศาลาพายแก้ว วัดสแก ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายเสวกประเสริฐสุข รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายนิรันดร์ใจปั้ม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคก นายธนภาค ตรีรัตนนุกูล ที่ปรึกษาพิเศษ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และเจ้าหน้าที่นำชุดตรวจเชิงรุก RaPid Test มาตรวจให้กับพี่น้องประชาชนตำบลสามโคกและใกล้เคียง และนายนิรันดร์ใจปั้มนายกเทศมนตรีตำบลสามโคก ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้นำเจ้าหน้าที่ พร้อมชุดตรวจ RaPid Test มาตรวจให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลสามโคกและใกล้เคียง และไวรัสโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยพบผู้ป่วยยืนยันจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการควบคุมของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อเหตุการณ์ ทางเทศบาลตำบลสามโคกจึงได้ขอความอนุเคราะห์ชุดตรวจ RaPid Test พร้อมเจ้าหน้าที่บริการประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลสามโคกและใกล้เคียง ขณะนี้ได้มีประชาชนในพื้นที่ทยอยเข้ามาตรวจวิเคราะห์เชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง